รถออกใหม่ทำอะไรบ้างกับ Juniper นะครับ วันนี้อยู่กันแน่นอู่เลยนะครับ เป็นรถที่ 2 ที่รับจาก Tesla Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีทั้งสไลด์มามีทั้งขับมาเอง วันนี้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวพาดู มันจะมีทั้ง 1 ฟิล์มกรองแสง 2 ฟิล์ม wrap ตัวรถ มีทั้งเคลือบแก้วฟิล์มสำหรับนิรภัยกันหินดีด ยังไม่พอที่สำคัญทุกอย่างทุกคันติดเหมือนกันหมดเลยคือ coolant guard ป้องกันท่อน้ำ coolant ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ของเล่นต่างๆ นานา auto frunk เปิด frunk แบบ auto หรือจะเป็นกระจกมองหลังแบบมีกล้อง จอกลางเราก็มีพวงมาลัยยก เราก็มีให้เหมือนกัน รวมไปถึงการเคลือบเบาะด้วย เบาะที่ได้รับสีขาวมาเรามีบริการเคลือบเบาะให้ ตามเข้ามาดูข้างในนะครับ ตอนนี้กำลังติดฟิล์มกันอยู่นะครับ แดดบ้านเราแม้จะติดฟิล์มยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับ ก็จะมีม่านไฟฟ้าด้านใน ยังไม่พอ ambient light เขาให้มาเนาะแต่ไม่มี ambient light ที่เบาะหลัง ลูกค้าก็เข้ามาเติมได้เหมือนกัน นี่เป็น ambient light เพิ่มเติมเข้าไปอีก อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่คนใช้เทสลาเราจะรู้สึกกันคือที่ปัดน้ำฝน มันกระด้างกระเดือดกระโดดเหลือเกิน เราก็มีที่ปัดน้ำฝนของทราโปให้ทราโปดียังไง คือปัดแล้วเคลือบไปด้วย ยิ่งปัดยิ่งเคลือบทำให้กระจกเหมือนเคลือบเซรามิก เวลาฝนตกน้ำกลิ้งเองเลยอ่ะอันนี้เราก็มีให้เหมือนกัน อย่างสุดท้ายนั่นก็คือ wrap ใสรอบคันเรามีทั้งใสแบบเงาและใสแบบด้านสำหรับท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง Facebook และ Line OA นะครับ เดี๋ยวเราขึ้น contact ไว้ให้ตรงนี้นะครับ รับรองมีโปรโมชั่นเด็ดๆแน่นอนครับผม